วันนี้โลกออนไลน์กำลังเดือดดาลกับข่าวที่น่าตื่นเต้น นักแสดงรุ่นใหญ่ ปู มัณฑนา หรือมัณฑนาหิมทองคำได้ออกมาแสดงตัวบนอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเองที่พงแทนเนอร์โดยมีข้อความที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความรู้สึกอารมณ์ ซึ่งเธอได้เขียนว่า วันนี้ได้รับหมายจากนายกรรชัย หรือภูดิส กำเนิดพลอย และนายมนชัยจงไกรรัตนกุล ไอ้ทนายแก้ว แล้วนายอย่ารีบไปชิงถอนฟ้องเหมือนคดีของน้องบีเดอะไวท์อีกละสู้กันไปยาวๆถ้าศาลท่านยกฟ้องสักกรรมดิฉันฟ้องกลับแน่นอนแล้ว มารอดูกันว่ากรรมใครมันจะหนักกว่ากันลุย แต่ที่น่าสนใจคือปู มัณฑนาไม่ได้หยุดที่นี่เลย เธอยังเพิ่มเติมว่าอย่ารีบไปชิงถอนฟ้องนะ ซึ่งเป็นประโยคที่น่าสนใจและน่าจะทำให้ผู้คนต้องการรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวนี้มากขึ้น วันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่โซเชียลมีเดียได้รับการสั่นสะเทือนอย่างมาก เมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่ ปู มัณฑนาหิมทองคำได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเอง ซึ่งข้อความนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้คนโดยเธอได้ระบุถึงการได้รับหมายจากนายกรรชัย หรือภูดิส กำเนิดพลอย และนายมนชัยจงไกรรัตนกุล ไอ้ทนายแก้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และน่าจะทำให้ผู้คนต้องการรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวนี้มากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือปู มัณฑนาไม่ได้หยุดที่นี่เลย เธอยังเพิ่มเติมว่าอย่ารีบไปชิงถอนฟ้องนะ ซึ่งเป็นประโยคที่น่าสนใจ และน่าจะทำให้ผู้คนต้องการรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวนี้มากขึ้น นอกจากนี้เธอยังได้กล่าวถึงคดีของน้องบีเดอะวอยซ์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และน่าจะทำให้ผู้คนต้องการรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวนี้มากขึ้น แล้วคุณคิดยังไงบ้าง คุณเห็นด้วยกับปู มัณฑนาหรือไม่ คุณคิดว่าเรื่องราวนี้จะไปไหน มาแสดงความคิดเห็นกันในการแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้สิ เงื่อนไขการแสดงความคิดเห็น 1. โปรดใช้ถ้อยคำที่สุภาพเหมาะสม ไม่ใช้ถ้อยคำหยาบคายดูหมิ่น ส่อเสียด ให้ร้ายผู้อื่น สร้างความแตกแยกในสังคมงดการใช้ถ้อยคำที่ดูหมิ่น หรือยุยงให้เกลียดชังสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ 2. หากพบข้อความที่ไม่เหมาะสม สามารถแจ้งได้ที่อีเมล online@naewna.com โดยทีมงาน และผู้จัดทำเว็บไซต์ www.naewna.com ขอสงวนสิทธิ์ในการลบความคิดเห็นที่พิจารณาแล้วว่าไม่เหมาะสม โดยไม่ต้องชี้แจงเหตุผลใดๆทุกกรณี 3. ขอบเขตความรับผิดชอบของทีมงาน และผู้ดำเนินการจัดทำเว็บไซต์อยู่ที่เนื้อหาข่าวสาร ที่นำเสนอเท่านั้น หากมีข้อความหรือความคิดเห็นใดที่ขัดต่อข้อหนึ่งถือว่าเป็นกระทำนอกเหนือเจตนาของทีมงาน และผู้ดำเนินการจัดทำเว็บไซต์ และไม่เป็นเหตุอันต้องรับผิดทางกฎหมายในทุกกรณี